เคยเห็นโรงกลั่นน้ำมันใหญ่ ๆ หรือโรงไฟฟ้าไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังกำแพงเหล็กพวกนั้น อะไรที่คอยควบคุมพลังงานมหาศาลให้อยู่หมัด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นครับ เจ้า SVI สอง AP หรือจะเรียกว่าเป็นสมองกลดิจิทัลที่เป็นหัวใจของระบบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยนะ เริ่มจากความท้าทายในโลกอุตสาหกรรมมันคืออะไรกันแน่ และเราก็จะมาทำความรู้จักกับพระเอกของเราวันนี้ครับ เจ้า Digital Positioner ว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ติดตั้งยังไง คุยกับระบบอื่นยังไง และที่สำคัญสุดๆเลย คือมันช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ท่อส่งน้ำมันหรือก๊าซขนาดมหึมาที่พาดผ่านไปไกลเป็นกิโลกิโล คำถามคือเราจะควบคุมของที่ไหลอยู่ในนั้นได้ยังไง มันไม่ใช่แค่การเปิดปิดก๊อกน้ำในครัวที่บ้านนะครับ แต่นี่คือการจัดการกับแรงดันมหาศาล อัตราการไหลที่เร็วมากๆ ที่ทุกอย่างต้องเป๊ะในระดับเสี้ยววินาทีเลยทีเดียว แล้วถ้ามันพลาดล่ะ แค่พลาดไปนิดเดียวอะอะไรจะเกิดขึ้น หายนะเลยครับ ไม่ใช่แค่เครื่องจักรพัง ซึ่งก็แพงมหาศาลแล้วนะ แต่มันหมายถึงทั้งระบบอาจจะล่ม หรือที่แย่ที่สุดคืออุบัติเหตุที่กระทบถึงชีวิตคน ถึงสิ่งแวดล้อม คือเดิมพันมันสูงมากจริงครับ และนี่แหละครับคำตอบของโจทย์สุดหินข้อนี้ นี่คือ SVI สอง AP ครับ พูดง่ายๆ มันก็คือ สมองกลดิจิตอลของวาล์วอุตสาหกรรมเลย เป็นตัวที่คอยสั่งการวาล์วยักษ์พวกนั้น ให้เปิด ให้ปิดได้อย่างแม่นยำแบบเป๊ะๆ ไม่มีพลาด โอเค แล้วไอ้เจ้าสมองที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกัน ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Digital Positioner ครับ ให้ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ถ้าตัว Actuator ที่ใช้เปิดปิดวาล์วเนี่ย มันคือกล้ามแขนที่มีพลังมหาศาล เจ้า SVI สอง AP ก็คือ สมองที่คอยสั่งการให้กล้ามแขนนั้น ขยับอย่างฉลาดและแม่นยำสุดๆ ไปเลย ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ Positioner Valve เนี่ยมันก็เหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวของวาล์วเลยครับ คือมันจะคอยรับคำสั่งมาจากเจ้านายที่เป็นระบบควบคุมหลัก แล้วก็ไปสั่ง actuator อีกทีว่า เฮ้ย ขยับวาล์วไปที่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็ต้องทำให้ได้แบบเป๊ะๆด้วยนะ แล้วอะไรที่ทำให้ SVI ทู AP มันเจ๋งขนาดนั้น ก็ดูคุณสมบัติของมันสิครับ คือมันแม่นยำสุดๆ เชื่อถือได้แบบสุดๆ การติดตั้งก็ง่ายมาก เพราะมีระบบอัตโนมัติช่วย แถมยังมีเซ็นเซอร์แบบไม่ต้องสัมผัสกับตัววาล์วโดยตรง คือมันทนกว่าเดิมเยอะเลย และที่เด็ดสุดๆ เลยนะ คือมีเจ้าตัวนี้ตัวเดียว ใช้ได้กับวาล์วแทบทุกแบบเลย โคตรคุ้ม ดูข้างในนี่สิครับ นี่แหละหัวใจของมันเลย แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้วนๆ ไอความซับซ้อนที่เห็นเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้การควบคุมแบบดิจิตอลที่ฉลาดสุดๆ มันเกิดขึ้นได้จริง เอาล่ะ เห็นข้างในกันแล้ว ทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะติดตั้งมันเข้าไปแล้วเริ่มใช้งานยังไง แล้วทีนี้การจะเอาสมองกลไปติดเข้ากับกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำยังไง มาดูกันครับ ผมจะอธิบายขั้นตอนหลักๆ ให้ฟังแบบไม่ง่ายเลย อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ ขั้นแรกคือการติดตั้งทางกายภาพ คือเราต้องเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยไปยึดติดกับ actuator ของวาล์วให้แน่นเลย แล้วก็จะมีการเชื่อมกันด้วยก้านพิเศษ ซึ่งไอ้ก้านนี่แหละครับ ที่พอวาล์วขยับปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณการขยับนั้นไปที่เซ็นเซอร์ข้างในทำให้ตัว positioner รู้ตลอดเวลาเลยว่า อ๋อ ตอนนี้วาล์วอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ สรุปง่ายๆนะครับ กระบวนการทั้งหมดมี สาม ขั้นตอนหลักๆ หนึ่ง. คือการติดตั้งเชิงกลที่เราเพิ่งดูกันไป สอง. ก็คือการต่อสายไฟกับท่อลม และ สาม. ขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมว่ามันสุดยอดมาก คือการ calibrate แบบดิจิตอล คือในขั้นตอนนี้เนี่ยตัวอุปกรณ์มันจะเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ว่าวาล์วตัวนี้เปิดสุดปิดสุดที่ตรงไหน ผ่านฟังก์ชันเจ๋งๆ อย่าง Stops และ Auto Tune เหมือนมันกำลังทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่เลย เอาละครับ มาถึงจุดที่ผมว่ามันคือการปฏิวัติวงการเลย นั่นก็คือภาษาที่มันใช้สื่อสารครับ คือมันไม่ใช่แค่การส่งสัญญาณอนาล็อกแบบโบราณที่บอกได้แค่เปิดกับปิด แต่มันคือการอัปเกรดไปสู่การสื่อสารแบบดิจิตอลที่ทำให้อุปกรณ์มันพูดคุยกันได้จริง ๆ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบฉลาดสุด เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความเจ๋งนี้ เขาเรียกว่า HART Protocol ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะ มันเหมือนกับเวลาเราคุยโทรศัพท์ แล้วก็ยังส่ง S M S หากันได้ผ่านสายโทรศัพท์เส้นเดียวกันเป๊ะๆ คือมันซ้อนข้อมูลดิจิตอลลงไปบนสายสัญญาณอนาล็อกแบบเก่านั่นเองครับ เห็นความแตกต่างแล้วจะร้องโอ้โหเลยครับ คือระบบอนาล็อกแบบเก่าเนี่ยมันเหมือนเจ้านายที่ได้แต่ตะโกนสั่งลูกน้องทางเดียว เปิดเดี๋ยวนี้ ปิดเดี๋ยวนี้ จบ แต่พอเป็น HART นะครับ มันคือการสนทนากันเลย คือเจ้านายสั่งไป ลูกน้องก็รายงานกลับมาได้ ครับนาย ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำแหน่งนี้ แรงดันปกติดี อุณหภูมิโอเค หรือแม้แต่ นายครับ เหมือนจะมีอะไรผิดปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันคนละเรื่องเลย แล้วพออุปกรณ์มันคุยกันได้แบบนี้ มันก็เลยทำให้เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์พิเศษ อย่างในภาพนี้แหละครับทำหน้าที่เหมือนเป็นหน้าต่าง ให้เราส่องเข้าไปดูการทำงานของวาล์วแต่ละตัวได้เลยจากห้องควบคุมสบายๆ ไม่ต้องเดินไปดูถึงที่ วิศวกรจะตั้งค่าใหม่ จะเช็คว่ามีปัญหาอะไรไหม หรือจะดูข้อมูลแบบสดๆ real time ทำได้หมดเลยจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ และฟีเจอร์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วมันนำไปสู่เรื่องที่สำคัญที่สุดที่สุดจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย คือมันทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ดิจิทัลที่คอยดูแลระบบทั้งหมด โดยเฉพาะในที่ที่แค่ความผิดคาดนิดเดียว ก็อาจหมายถึงหายนะครั้งใหญ่ได้เลย ในโลกของอุตสาหกรรมหนักๆ แบบนี้นะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย มันคืออันดับหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นในคู่มือของอุปกรณ์พวกนี้ จะเต็มไปด้วยคำเตือนตัวโตๆเลยครับ เพื่อย้ำเตือนเราตลอดเวลาว่า เฮ้ เรากำลังทำงานกับสิ่งที่ควบคุมพลังงานมหาศาลอยู่นะ แล้วก็มีคำเตือนประโยคหนึ่งในคู่มือที่ผมว่ามันทรงพลังมาก เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า การไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในคู่มือนี้นะครับ อาจทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ คือมันย้ำเลยว่าผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหน ถ้าเราใช้งานมันแบบผิดๆ หนึ่งในฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่สำคัญมาก ๆ ของมันก็คือ การออกแบบที่เรียกว่า intrinsically safe หรือแปลแบบบ้านๆก็คือปลอดภัยในตัว พูดง่ายๆเลยนะครับ คือมันถูกออกแบบมาให้ใช้ไฟฟ้าในระดับที่ต่ำมากๆ ต่ำซะจนมันไม่สามารถสร้างประกายไฟได้ ซึ่งสำคัญมากในพื้นที่ที่มีไอระเหยของสารไวไฟ เพราะแค่ประกายไฟนิดเดียวก็ตูมได้เลย แล้วนี่คืออีกหนึ่งความฉลาดของมันครับ คือมันวินิจฉัยตัวเองได้ เหมือนเป็นหมอให้ตัวเองเลย ถ้าอุณหภูมิร้อนไป หรือการ calibrate มีปัญหา หรือแรงดันลมสูงเกิน มันรู้หมด แล้วมันก็จะรีบส่งสัญญาณไปฟ้อง เอ้ย ไปแจ้งเตือนผู้ควบคุมทันทีเลยครับ แต่ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงจริง ๆ ขึ้นมาล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ อุปกรณ์จะเข้าสู่โหมด fail safe ทันที ซึ่งก็คือการสั่งให้วาล์วขยับไปอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดที่เราตั้งค่าไว้ล่วงหน้า อาจจะเป็นการปิดวาล์วสนิทเพื่อหยุดการไหลของสารเคมีอันตราย หรืออาจจะเปิดสุดเพื่อระบายแรงดัน นี่แหละครับ คือปราการด่านสุดท้ายที่คอยปกป้องระบบทั้งหมดเอาไว้ และสุดท้ายสมองกลดิจิทัลเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น หรือไม่เคยรู้จักมาก่อนพวกนี้ ก็คือฮีโร่ตัวจริงที่ทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบ ๆ นะครับ คอยให้ทั้งความแม่นยำและความปลอดภัย เพื่อให้โลกอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนของเรา มันยังเดินหน้าต่อไปได้ในทุกๆวัน เรื่องราวของเจ้า SVIISE ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันมีเทคโนโลยีอะไรอีกบ้างนะ ที่เรามองไม่เห็น แต่กลับเป็นสิ่งที่คอยขับเคลื่อนให้โลกของเราทุกวันนี้ มันหมุนไปได้อย่างราบรื่น ลองไปคิดกันดูนะครับ